ไอ้นี่เก็บได้หมดแต่ว่า
แต่ว่าลมมันไม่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 พัด
แต่ว่า ที่ที่เขาเก็บเนี่ยไม่ใช่หมอกคือหมายความความชื้นในอากาศ
ความชื้นในในอากาศ อันนี้เก็บได้ดีได้ดีมาก
ไอ้นี่เก็บได้ดีแต่ว่าจะไม่เก็บไม่เก็บถ้าเป็นเป็นหมอกธรรมดาที่ที่ปลิวมาเนี่ยไม่เก็บ เพราะว่าเพราะว่ามาถึงจะแยก หมอกจะแยกไปไอ้นี่ คืออย่าง อย่างนี้ วันนี้หมอกมามาปะทะนี่มันจะ แยกไป แต่อย่างคล้ายๆอย่างนี้ก็ควรจะได้แล้วก็ข้างล่างก็เป็นที่เท ที่เทเก็บ เก็บน้ำลงแต่ว่าต้องที่เทนี่ต้อง ต้องมาถึงนี่ คืออย่างนี้มันตรงข้ามกับสปริงเกอร์ คือสปริงเกอร์เนี่ยมันขึ้นไปแล้วกระจายแล้วก็เสร็จแล้วมันระเหยไปเลย แต่อันนี้ อันนี้ ที่ระเหยหรือที่เป็นหมอกเป็นเป็นเม็ดฝนอะไรมาปะทะนี่มัน มัน มันรวมลง แต่ว่าอันนี้ถ้าทำตอนกลางคืน ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีหมอก มีน้ำค้างมากๆแล้วมีลมนิดหน่อยก็ผ่าน ก็ก็เก็บน้ำกันทำอันใหญ่ๆ
แต่ที่ก็ทำเป็นระบบประปาอันใหญ่มากก็บอกขนาดนี้หกหกสิบกว่าจะ
ตอนนี้ลอง ลอง ลองมาใส่นี่เอากระป๋องใส่กันใต้ เดี๋ยวนึกว่าดักแมงสาบ ที่ดักแมงสาบเขาทำอย่างนี้เขาเอาถ้วย แล้วก็มี มี สะพานขึ้นไป เขาก็ขึ้นไปแล้วก็ชะโงกลงไปในถ้วย มันตกลงไปในถ้วย
ขึ้นมา
ขึ้นมาไม่ได้ ดักแมงสาบ อันนี้เราดักน้ำ